เขาเห็นหน่อไม้เนาะ แม่นอยู่บ่เลย
หมดสละฮะ ทานังไหมหมดสลอยตอดแต่แม่
อย่าว่าเอาอย่าว่า
<laughs> แล้วหมดน้ำใหม่ลอยเมียขนาดลี่ก็ยังเห็น
อ๋อพี่น้องเนาะมาวันนี้ป้อหากะเห็นเห็ดละโงกปะนาง โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุขคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องลาตี้อีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะ มาหาหน่อไม้เนาะเขามาป่ากับป้านางพี่น้องป้านางเพิ่นพามาหาเนาะ โดยแต่ว่าเพิ่นถือกระตาถือเสียมเนาะ <laughs> โดยเพิ่นสิหามาแกงกินนั้นยามเที่ยงนั่นแหละจะสิได้หรือบ่เนาะหน่อไม้หลายโดย เพิ่น เอาเฮ็ดอยู่ตอนนี้เนาะเอาเฮ็ดไหลพี่น้อง โดยพี่น้อง ย่าง เนาะ ไอ้ดวงคือเขาไปทางนั้นแหละ
ผู้ใดนี้จากกูก็สิเตะโลด
เฮ้ยอย่าพาย่างไว้แล้วกว่าย่างบ่ทันนี่
นี่กองขึ้นซอยกูเด้อผู้ใดนี้ก็สิเตะด่า
เอาปะนางสบายดีปะนาง
โดยสบายดี
โอ้ย่างไว
ป้าเข้าป่า ฮะ
โอ้
อีหยัง สวนเฮานี่เด้ เออ
มาหาหน่อไม้เนาะมื้อนี้
ยอดมะบวบเก็บเอาโลด
จะสิได้หรือบ่เนาะปะนางเนาะ
ได้แท้เลยได้แกง
ได้แท้แล้วติ
แม่มึงเฮ็ดเด้อ
เฮ็ดปัวก็มีได้มันออก
อันนี้เฮ็ดอันนี้คือบ่เอาเลยเฮ็ดดินน่ะ
เออเฮ็ดดินคือบ่เอา
กินเป็น เบิ่งแล้วเขาคือต่อยทิ่มเฮ็ดเฮ็ดละโงก
เออดอก เออดอกใหญ่แท้เฮ็ดหยังน่ะ
เฮ็ดละโงกไหมหอมหอม
แท้บ่ อืม เขาคือบ่เอาเนาะ
มันเผา
เออเขาบ่ฮู้ติ เฮ็ดละโงกพี่น้อง เฮ็ดละโงกออกแล้วตีนมันบ่ปะนางนะ อืมคักอีหลี
ไปแกงใส่อันนั้น
เนาะ เฮ็ดออกได้พี่น้องอยู่ป่ากะ หอมเสย
หอมชื่นใจ
หอมแบบยั่วๆไปเลย เขาเจ้าว่ามันบานๆเขาเรียกว่าเอาติ
มันเผาช่องดูแหละ
เบิ่งก่อน คือสิมีกัน ได้ปะนางหน่อไม้นี่ เอาเสียมาดู มันมีหน่อต่ำๆนี่แหละ เด้
ฮะ นี่ค่ะผู้ใดเอิ้นป้าขอกับป้าคือกันเนี่ยใช่
มันอยู่เบื้องนี่มาเสียมหาขุด เนี่ยค่ะอ้าวทางในนะกับปะนางยืนนะเจ้านะ
ใช่
นี่แถวนี้แม่นบ่ ตัวน่ะตัวลุ่มนะ ตัวหน่อลุ่มนะอีกตัวน่ะบ่แม่น
นี่บ่แม่นใช่นอนลงใช่
มันอยู่ใกล้กันนะ
บ่เห็น
โอ้ย หน่อไม้ไหลเด้อพี่น้อง
มันไหลก็เลย
นี่หน่อไม้ไหล
ไม่นี่บ่ใกล้บ่ไกลอีกเมย
ออกหน่อใหญ่ได้พี่น้องเอ้ย ซับหน่อไม้บ่ขาดนี่สิบ นะ
ฮะ
ซ้ำหน่อไม้บ่ขาดเป็นหยัง
เขาว่าเอ็นซับหน่อไม้บ่ขาดเอ็นบ่ต้มเขา
หน่อย เอ็มหมดโต
มันหยาบ
เจ้ากันเนาะ
ฮะ
หน่อน้อยๆเนาะแต่ว่าแซ่บ
กูได้เห็ดละโงกเท่าดอกหนึ่งแหละเอ้ย
มาก็ยังมานเลยเนาะปะนางเห็นอยู่บ่หน่อไม้ตัวเขาบอกนะ
บ่
ว้าติโตปานนั้นน่ะเห็นแนวอื่นหน่อไม้ยังบ่เห็น
ตาผู้เฒ่ากับตาผู้สาวเนาะ ตาผู้เฒ่ากับตาผู้สาวลองเบิ่งแหละ
ปานนั้นอยากแนมเห็นผู้บ่าวเอ้ยหน่อไม้ยังบ่เห็นแหละ
ผู้บ่าวคะแนนบ่มาทะเลอะทะเลอะก็บ่เห็นดอกมาละตีบ่เห็นเด้อปะนางนี่
แล้วแหล้วเนาะบ้านนี้เนาะ ไปหาเราเนี่ย โอ้ นี่พี่น้องหน่อไม้หน่อไม้ ผูกพ่อปะนางหน่อใหญ่บ่ อ้าว
พอดีถูกปุ๊บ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 
พอดีแซ่บเนาะ มาเด้อกินแกงหน่อไม้นำกันยามเที่ยง
น้ำเที่ยง
ยังบ่ทันแกงดอกแต่เอิ้นไว้ถ่า
อันเผื่อชุ่มเจ้าขี่รถขี่ล่ามาเนาะ ก็เอิ้นท่านี่แหละ
มันไกลเด้อซะเนาะเฮ็ดจังได
มันไก่อยู่ลักซิบพี่เด้
ไป
ปะพูนไปทางพูน
ไป ก็ได้
ถืออาเสียมหาปะ
ทางนี้
บนใดก็ไม่มีก็เอาโลด
หาเห็ดไปนำได้นี่เนาะ
แม่น
เห็ดก็สิออกหลายๆใครในดอกเนาะ ออกดอกเดียว ป้อพี่น้องเนาะมาวันนี้ป้อหากเห็นเห็ดละโงกปะนาง
ฮะ
เห็ดละโงกเหลือง
โอ้
ป้อผู้อยู่พี่กะ อ๋อ
นั่นละ
จุ่มๆเลย อ๋อจุ่ม
ฮักเลยก็คือบ่เอาปอตู
เห็ดละโงกเห็ดละโงก
เห็นละโงกเห็นละโงก
หากเห็นเนาะอันนี้ จูมขากอะไรมาปะนางเนาะ แหน่
ป้า ปุลุย ฮะ
เบื่อเลยเนาะ
ปุลุย
ปุยลุย
ปุลุย
เขาพาเบาก็เบาหน้ามันเลยวันนี้เบิดแล้วอะไร
เจ็บแล้วช่องเบิ้งเห็นละโงกเหลืองนี่
ฮะ เนาะ มันออกได้นี่เนาะ
เอาผู้ใดสะพัดปูปูนะ
บ่สู้เฮาเอาเลยทั้งนั้นนะมันบ่มีแล้ว
เอาหาไปหาหน่อไม้
มันออกเนาะ
คำบ่ ตุนน่ะมันตำแหน่งมาดัง
เบิ่งดูปะนะ เปิดดูกระตานะอยากเบิ่งเห็ดตัวมันบานนะ
นี่เห็นบ่
มัน
ดอกมันนี่เขาเอิ้นว่า ปูลูปูลูปูลู
โอ้งามคือเฮาเลยเนาะเห็ดตัวนี้
เออ ป้าไปหาก้อนไม้สังไทย
อันนี้จะเป็นเห็ดละโงกเหลืองเนาะปะนางเนาะ
ทำมาข้าปะนางไปที่ได้
ไปทางไหน ป้า
หาก้อนไม้สังไทย
อ้าวดวงสบายดี
สบายดี
ผู้เพิ่น
เอาไว้ให้แม่ประมาณมันสิได้หลายหน่อย
กระตานะ
สิแล้วบ่ให้ข่อยซื้ออันผงมา
เออ นั่นแหละ
ไม่ก็หาก็ได้สองหน่อจะได้จังหน่อ
โอ้ได้หลายหน่อยเลย
ใช้เสียมจ้ะ
โอ้ยปะนางตาละบุดีนะมีแต่เฮาซับให้
เออก็แม่นอยู่ดอกตาผู้เฒ่ากับตาผู้สาวหลานเอ้ย
โอ้ยยังว่าทันเถากับว่าเถาแล้ว อยากเถาแห้งแท้
เฮ็ดปวกเด้อแล่นโคก จังว่าหันได้เขาจะได้กินคือเก่า เอาผู้เดียวอีก
เอาผู้เดียวถึงเนาะ
ให้เก็บผู้เดียวก็คือบ่ขึ้นไปนี่เขาว่าทางนี้นี่ เขา ว่าตี
ฮะ
มามน
เออไปทางใดก็ไปนะ
เมื่อนี่เขาบังคักแล้วบ่ได้แกล้งหรอกใหม่ได้แกล้งแท้ๆว่ะ นี่
เขาเจ้าหากินนี่ได้เป็นเป่าโห
จะเอาไปหน่อยใหญ่
เขาเจ้าเอาแต่ดอกจุ่มๆเฮ็ดกะ น้ำไม้สังไพ่ก็เอาทามีแล้วปะนังเนาะ
แม่ คิดว่าหน่อ
มาหาอะไร น้ำไม้อยู่เพื่อนก็มีแต่มาหาอยู่ป่าเนาะ
บ่มันบ่ตื่นเต้นไง ฮะ ผู้บ่าวจะโทรมาเด็ก
ใครโทรมาอย่าหับเด้อว่าโอ้มีความลับต่อกันอีกเนาะ
มีผู้บ่าวเด้ แล้วเจ้า
บ่
บ่แล้วหับแล้ว
เห็นเฮ็ดแล้วโงกมากอะพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นอยู่แต่ว่าบ่หลาย
อ้าวสอนกันเฉยหาเฮ็ดตะกามันจะเห็นบ่
หน่อไม้เนาะ
บอกเอาตัวจักควม
มีแต่แหนงมันพี่น้อง
แต่นี้ใหญ่
แต่ว่า หนอนบ่อยากมีแล้วเนาะ มาตอนสวยๆปะนางว่ะ เอาหน่อไม้อยู่เฮือนก็บ่คักอยากมาหาอยู่ป่าเนาะ <laughs> โอ้ เอามาปอกแล้วก็แกง บ่คักบ่ตื่นเต้นแล้วว่ะ
แนมหาเองล่ะมันมีค่ะเมื่อแกงก็แซ่บแซ่บเมื่อเหนื่อย
เบิ่งทางป่าเนาะ เออเออ
ไปหาเป็นไม่คือข่อย ไปหาอยู่ไส โลดเอามาโลดเอา
เบิ่งก่อนนี่ก่อน
มนโลด
จะคือบ่ว่าหยัง
มนโลดบ่มนน้ำผู้ใดหรอก เออ
เขาเห็นหน่อไม้เนาะ
หมดสละฮะ
แม่นอยู่บ่เลย
ทานังไหมหมดสลอยตอดได้ไหม
อย่าว่าเอาอย่าว่า
แล้วหมดสลอยหรือหมดลิ้น
บ่ งูบ่จัง นอน
แกงใส่กระเบือคุ้นๆเนาะ
เออคือสิแซ่บว่ะ โอ้ยถ้าคนแกงบ่แซ่บก็บ่แซ่บได้ ปะนางแกงนี่โอ้ยดึงหูบ่ออก
เซมบ่โอ้หลายหน่อลีเนาะ
โอ้ยบอกแล้ว
โอ้ตาผู้สาว ตามีแวว
ตามีแววก็แบบนี้แหละ ตัวนี้ก็มี
ผู้เฒ่าเขาบ่เห็นหน่อไม้
อะไรมานะ มันนั่นอันนี้นะ
โอ้ยยุงกะถือกระสอบมาพร้อมเด้อหรือถือกระพุ้ยมาพร้อมกินนั่นเลือดให้มันอิ่มๆเลือดก็เลือดผู้สาวซ้ำนี่
มันเป็นกระตูดกระตูดมันอยู่เลย
เออมันกำลังป่ง มันได้สีชุ่มๆ
เฮามาอันมาสวยยังได้เนาะปะนางเนาะ
เขามาเศร้าหะเขาบ่เห็นหงเขามาสวยหะเฮาตาแจ้ง
โอ้ยังอยู่นะฮะอ้าว หน่อไม้เนาะเบิ่งก่อน นี่พี่น้องหน่อไม้ไล่เนาะ สิปบบัดนี้แล้วซับ
เออขอไปแล้วเด้อ
ซับแล้วแล้วก็ปบเลยติ
<laughs> เออว่าแล้วน้องไม่ไหลขอปบก่อนเจ้าเด้อ
ยังอันหนึ่ง
อ่ะมนเข้าไปคักๆอ่ะ
มันเป็นแผลเลยปะนางติดกันอยู่
อืม
หน่อไม้นะ มันออกอยู่หม่องเดียวเลย ตลกแห่ง
อืม
พอดีพอดีแกงพอดีถูกเนาะ
อืม เฮ็ดละโงกกับแกงใส่เฮ็ดละโงกเถ่า
ไปเด้อยากมาหาหน่อไม้นำเนาะ
เอิ้นเอาแหละ
ที่พาหมุนป่านี่
อืม
อ๋อ นี่
อ่ะได้หลายเลยได้เนี่ย
นั่นแหละคนมันหมาน
คนหวานๆมาอย่ามนเข้าไปอ่ะมนเข้า
พี่ มันยังอยู่เนาะเขาก็มาแล้ว โอ้กำลังพ่นๆนะ มันน้อยโพด มันเป็นนางน้อยเกิน
อืม
ยัง
ระวังมันเข่าแขวห่างเด้อมันหน่อยหลาย นี่นะนี่นี่นี่ตัวนี้เจ้าคือบ่เอานี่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 
เออพี่น้อยก่อน
นะ
ยังเห็นอยู่เนาะ
กล้องเจ้านี่ขี้ตัวได้เลยนะ
เฮางามกว่าเก่าเป็นปะ
อืม
อยากเห็นมาเห็นตัวจริงปะนางเอ้ย
เห็นไปเนี่ยเด็
ใช่วะ
เอาหัวมาโผล่ทั้งพี่นี่นี่นี่เห็นบ่
อันนี้
บ่ถึง เด็เห็นว่าปลายมัน
เออ อยู่ในแค่นี้
อ่ะ
ว่าปะนางใหญ่เด้อตัวนี้นะ
ขยายหั่นแหละแต่เจ้าเอาออกได้บ่มันอยู่มันติอยู่ตีบ
อืมมันคือลึกลับแท้
<laughs> น้ำใหม่ลอยเมียขนาดลี่ก็ยังเห็น
ว้ายเนาะมันคือเข่าอยู่ในหนีว่ะ
นะ
ทำไม
เห็นบ่
มัน
ลี่ปันใดก็ยังเห็นอยู่เจ้าฮะ
พี่ตัวนี้จับบ่ได้เห็นเลย
เอามาเห็นแล้วข้อยก็เอาซ้ำข่อยเอาหั่นแล้ว
เบิดแล้วบ่เบิ่ง
เอาคักๆเอาเวียนให้กับเจ้ามาทีหลังเนี่ย
บ่ได้
บ่เอาได้ใบใหม่
มันบ่พอแกงเบิดเลยติเนาะ
เออมื้ออื่นมันปรุงใหม่มันเนาะ
นี่ หน่อไม้ไหล เอาแล้วแล้วก็ป๊อป้
โอ
ไปเอิ้นไอ้ดวงบ่
แม่น
ไปปะย่างออก ออกไปนี่จำบ่ได้แล้วผมหยองหมดเลย
นาจับกล้อง
มาจับเองครับก็ได้
ใส่ใส่กระตาเนี่ย
หน่อไม้ทั้งเฮ็ดพี่น้องและเฮ็ดละโงกน้ำเนาะพอดีแกงใส่กันคือสิแซ่บคัก
แม่น ไปเอาออกไปหามันทั้ง
บ่ ก็พอดีไปทางนั้นเอาเลยเอาเลย
เอาละเสียม เฮ้ยเชอควันมา
ว้ายผู้บ่าวจมหาแล้ว
เฮ้ยเชอควันอยู่
<laughs>
นี่ดู กอใหญ่ๆ
มาหาหน่อไม้อยู่ป่านี่ม่วนม่วน
ไม่ใช่เลยมีดขอไข่
เห็นบ่
ยัน
แม่กอนี่กะหน่อไม้ โอ้ออกคักอลีปะนางเอ้ย นี่ เดี๋ยวจะถาหักอยู่นอกก็ได้
นะ นักโทรศัพท์อะสองเครื่อง
แหนง
บ่แม่นกระเป๋าเงิน
เออ ไม่หายเลย
เห็นบ่
เห็นเลยแหละ
โอ้ยโทรศัพท์ขวาง <laughs> ปฏิเหตุ
เป็นหัวโทรศัพท์ล่มเนาะหัวขักหัวแหน่แหละ
บัวได้ไงอะแนบไปเป็นน้องเขาลอย
นี่พี่น้อง ยาวแหงน้ำปะนางตัวนี้ เอาบ้องมันบ่
โอ้โหเจ็บท้องเจ็บใส่เลย
มันล่มกับหัวว้าย
หัวเนี่ยได้เนาะเพิ่นก็สิเบิ่งดีๆก็หัวซักไปหั่นแหละเนาะ
แหนงมันเหนียวเนาะปะนางเนาะอ่อนๆ
อืม
หัวเห็นแต่หลังค่ะบนจะกอง
อืม เห็นแต่หลังแล้วเบิ่งก้นคือหูขี่นี่เขาสิว่าแล้ว
อย่าเอา
มานั่งกับไปซี่แล้วคะแนนมาพ่อลูกพ่อหลานก็
ทำสีว่าวบัดมือนะ
สามสี่เว้า
เอาหน่ะสองมึงคักคักแต่ละอัน โอ้ได้แต่พี่น้องเนาะหน่อไม้ก็ได้ตอนแรกเขามาคิดว่าสิบ่ได้ซ้ำเนาะ หน่อไม้อันยาวแหละอันนี้มันเป็นแหนงนะ
แต่ว่าบอกมันใหญ่อันอ่อนๆเลย
<laughs> หัวหยัง
ฮะ เอาหัวแล้วนะ
เจ้าหัวหยัง
หัวกล้องปิ่นตับ
เออ โอ้ยเบิ่งเห็ดจิมอยากว้ามันหมุนเลยมันน่าเห็ดยังนี่
อย่าไปต้องแห้งมันอยู่ล่างแล้ว
บ่เจ้านั่นนะเป็นคน
แน่จับเอามาหาเห็นบ่มันยิ้มนะฮะ
อ้ายหอมจุงเบยเอาอะไรอีหยังอันนี้ ว่า โอ้ยหมุนก็พอดีแซ่บแหละ
เออ
เวลาแกงเนาะ
แกงวิญญาณมัน
ว่าเอาเป็นเบิดเนาะ
แกงวิญญาณมัน
พอแกงเซยแลนทำนี่เนาะกินปลาบนแล้วก็มีไอ้ดวงเนาะ
แม่เฒ่า
ลุงแหละเราอยู่บ่
บ่
เออ
ลุงแหล่พ่อแม่มา
มีแต่แม่เฒ่าของได้โอ้ยแม่เฒ่ากันเนาะสิกินได้ทำได้เด้
อืม
กินยากแขวกับบ่มี
ทุบเอา
เออ แปะ ยุงบ่ ยุงหลายๆเนาะ ยุงหลายวะ
บ่หลายดอก
บ่หลายดอกแต่มันกัดหนาขาวๆเบิดแล้ว
มันบ่ได้ อันนั้นน่ะแนงน่ะคือบ่เอาหั่นนี่
หน่อย
อันเด้เด้เทิง
หน่อยนี่
เออพอดีได้หาเจ้า
อึบอ่ะ
คนสุลุยนี่ ขอเลี้ยง
นี่ หน่อไม้ลายน้องไอ้แกงหน่อไม้อันนี้น่ะแซ่บเนาะบ่นางเนาะมันสิออกจังไดวะมันแบบมันเป็นหน่อไม้ธรรมชาติเนาะ
ไก่สิพ่อแกงแล้ว แม่
มันก็นั่นเฮ็ดละโงกก็ออกน้อยเดียวหนึ่ง3-4 ดอก <laughs> มันก็บานเบิดเลย
เฮ็ดอันเฮ็ดละโงกแม่หมาย
มื้อนี้มาเลาะป่าเลาะดงเด้อมื้อนี้เนาะพามาเลาะป่า ขุดหน่อไม้ป้าคักอะไร ก็เดียวเนาะป้านางเนาะได้หลายกว่า
ไป ว่าแล้วก็ไป
บอกเลยก็ไป ไปพี่น้องเลยหน่อไม้เนาะ
ฮักลงมากองอ่ะ
มาก้อนนี่แห้งหลายป้านาง นี่ พอดีพอดีพ่นพอดีพ่นเลย พี่น้องหน่อไม้เนาะ
เอาก หัวไรก็เจ็บท้องพี่น้อง
หัวลงไป
ป้าเขาเยอะอยู่นะ
ออกผักอันนี้ผม
เขามาแต่เด็กเขาบ่เห็นหง
ซับหน่อไม้มาขาดแล้วเบิ่ง
บ่ขาดแล้ว
ยิ้วขาวออกมาจากปะนางเอ้ย นี่มันออกผักอยู่นี่หามา ปะนางหาหน่อไม้ขายปะ
ให้มันหลายก่อน
โอ้ยเอาเพิ่นมาหาแต่เช้าก็หาไปขายหั่นแหละ บ่ได้แม่นว่าหาไปกินเลย
ทั้งหน้าเจ้าบ่แม่นที่เขาฮักกันแหละนะ
ปะนาง ยังเขาเห็นอยู่ เดี๋ยวเขาสิไปหักเอาเด้อแป๊บนึง เอาก็ หัวลายกะอันนั้นเนาะ
เจ็บท้อง น้ำตาแตกน้ำตาแตก
นิดหน่อยใหญ่ๆ
ดวง
เพิ่นไปหาทางนั้นเลยไปขุดอีหล่อนำเด้ ทำไมอันนี้เนาะยาวครับ มาทางนี้บัดนี้พี่น้องเนาะหน่อไม้
ทำไมถุงเจ้าหมดไป
มันมีอยู่แบบบางอันมันก็เน่าก็น่าเลย มันบ่อันนั้น โอ้อหย่างนี้ หน่อไม้มันกำลังเริ่มออกเนาะปะนางเนาะ
แม่น
โอ้ยอหย่างเลย
ตำที่แกงเขาได้แกงอยู่
ก็เฮาสิหาแบบนั้นมันก็พอดีกระเทิน มันบ่หลาย
ด้ามเสียมยาวบ่
แม่
บ่ได้ถือผ้ามาตัดด้ามเสียมเนาะ
เอออีนี่เลย
ฮะ
มันยาวโพดไปจัง
เออ ให้เนี่ยบนด่าข้อหันละ มันยาวตัดด้ามเสียมเขา
เสียมลาวดิ เด็กมันกำลังพ่นขึ้นมาเนาะ พอดีเอา โอ้คักแท้ ทำไมไหลเนาะทำไมธรรมชาติ มาพี่เด้อ
เออเอาก้อนอยู่นี่ละ
ว่าตอนนี้แห้งยัง
บ่ทันได้ไป
มีหน่อยใหญ่ๆเนาะ มันไม่ไหลเด้อเนาะ <laughs> หาแล้ว
คะแนนมันไหลก็มาหาป่าพี่
หาแล้วแล้วก็ผ้าโป๊บแล้วมันนี้ <laughs>
ทั้งนี้มาหาไปแล้วปี
เขาก็ฮักเอาแต่อันเดียวแหละเด็กตัวนี้ก็ขึ้นเฮียแล้ว มาหาน้องไม้ไล่นี่ม่วนม่วน
เบิ่งดูดิ ป้าห้อยกับเจ้าฮักแล้วปี
แม่นบ่
แม่
<laughs> จะเบิ่งเขาซองมึงคักคัก <laughs> ซองมึงแท้ซองมึงวาเนาะ เบิดเลยสิ เบิดแล้ว นี่เนาะ
หมดแล้ว
ซับเอาแป๊บเดียวพี่น้องโห
ตาผู้สาวก็คือตาผู้สาวแล้ว
เด่นเนาะป้านางเพิ่นไปฮักเอาเบื้องนั่น มีแต่หน่อใหญ่ๆเลยว้าว
เห็นบ่ตาผู้เฒ่าคือตาผู้สาวบ่
หน่อไม้ไล่พี่น้องเอ้ย โอ้ยยังสาวอยู่เลยนะตากะตามานอยู่ดอก
<laughs> ตาผู้เฒ่าคือตาผู้สาววะ
เด้ มีแต่หน่อไม้ดวงใหญ่ๆเนาะพี่น้องหน่อไม้ไล่ว้าว งามแฮงเนาะ
เมื่อละไปมัน
เบิดเลยตีเบื้องนะเบื้องนะเอาอันเดียวกินนี่ แบบนี้แหละพี่น้องกอหน่อไม้ไล่กะ มันอยู่ในป่าเนาะ
มันก็ใหญ่มันออกทางกลางเราบ่เห็นมัน
แม่น กอใหญ่มันก็สิออกหลายกว่าแบบกอน้อยๆอยู่
อันนี้ได้สบาย ได้ไฟปลายนะ
พอได้แกงกินยามเที่ยงบ่ได้กินหลายมื้อแล้วนี่
นั่นน่ะเอามือจกเข้าไป
กินแล้วก็เพาะถามหาบ่จัก <laughs> กินแล้วก็เพาะถามหาบ่จักว่านะ
อย่าบอกมันแม่
อันสอบดูตัวนี้นะ
หมดเด้
โดย
ต้มหน่อไม้ไหลนี่อันนั้นเด้ หอม
หอมบ่ <laughs> แซ่บทั้งแซ่บทั้งหอมนะเนาะ
แม่บ่คือหน่อไม้แนวอื่นเด้ หน่อไม้ไหลนี่หอม
ทางแบบมันก็เป็นหน่อไม้มันสิเป็นจังไดธรรมชาติเนาะ หน่อไม้ทางไผ่ยังว่าอยู่ในเฮือนมันก็อยากจังไดวะ
มีหน่อไม้ไหลกับหน่อไม้อันนั้นไหม
เลือกกินหน่อไม้ทางไร่ไปแหละ
บ่กับหน่อไม้อีหยังก็มาแต่ภูหั่นนะหน่อไม้กระแสนค่ะ
เออแซ่บบ่
อันนั้นก็แซ่บอ่อนดี มีสองแนวนี่แหละ
เลย เอาพี่น้องไอ้คลิปนี้ก็สิขอจบคลิปก่อนบัดนี้เนาะพามาหมุนป่าเด้อมื้อนี้
อดเอาเด้อ
<laughs> อดเอาเด้อติอดเบิ่งให้แน่เด้อพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์
<laughs> บ่แม่นตาลาย
กดกระดิ่งแห้งๆแม่เด้อ
กดกระลิ่งแห้งๆให้แน่เนาะบาทหนึ่งเด้อปะนางตัวนี้เว้าหลายลืมเลย โดย
กดกระดิ่งกดอันอิหยังเพิ่นว่าสิล่ะ
อัน พามาเลาะป่าเนาะ ได้อยู่พี่น้องสมว่าผมหยงผมยองอยู่ <laughs> โดย
ไม่ใช่เจ้าถิ่มมาเขากระตาแล้ว
เขาก็ตาแล้ว คลิปนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้พี่น้องสบายดีปะนาง
โดยสบายดีมืดบ่
โดยมืดอยู่หน่อยหนึ่ง เอา ถ้าพบพ่อกันคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้อง
ว่าแล้วก็ไป แค่นี้เขาก็ได้